ดูบน เมตตาโยมตั้งใจกราบพระพร้อมๆกันโยมอรหังสัมมาพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบอาราธนานิมนต์
บังไหมครับ
อาจารย์ได้เมตตาลูกศิษย์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณัง คัจฉามิทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธัง สรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุสะเคกาเมจรูเปคิริสิกรตเตจันตริเขวิมาเนทีเปรันเถจะคาเมตรุวนะคหะเนเกหะวัตถุหิเกเตภุมมาชยันโต เทวาชรัทระวิสเมยขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมรัตันตาพุทธังอรัตนาธัมมังอรัตนาปสังฆังอรัตนาข้าพเจ้าขออารัตนาบุญบารมีจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าพระชินสีพระศรีสักยมุนีโคดมพระบรมบพิตรข้าพเจ้าขอสักการะบูชาพระคณาจารย์เถราจารย์อีกทั้งพระอรหันตจารย์ อีกทั้งพระ ที่ได้นิพพานไปแล้วก็ดีข้าพเจ้าขอสักการะบูชาอีกทั้งพระโกฏัญญะพระอานนท์ก็ดีข้าพเจ้าขอสักการะบูชาพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระกกุสันโธพระโคนาคมพระกัสสปะพระสัมมณโคดมพระศรีอริยะไมตรีแก้วทั้งสามประการจึงมารวมเป็นหอนวระวะคุณทั้งเก้าจงมาประสิทธิ์ประสาทข้าพเจ้าขออาราธนาหลวงปู่อินหลวงปู่จันทร์หลวงปู่มั่นหลวงปู่คงหลวงปู่ทวดหลวงปู่สุขหลวงปู่ดูหลวงปู่ออดหลวงพ่อโตพรหมรังสีหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงปู่นายอินทศิโลวัดบ้านแจ้งหลวงปู่ผันวัดแปดอาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าหลวงพ่อแก้ววัดสำเลือนหลวงพ่อชื้นวัดยานเสนหลวงพ่อเกศวัดชัยโยหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง หลวงพ่อใหญ่วัดชัยมงคลหลวงพ่อขาวหลวงพ่อบุคคลบพิตรหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อสำเร็จหลวงพ่อสำเร็จพระผู้ราชนะฤทธิ์อีกทั้งพระร่วงเจ้า ข้าพเจ้าจะขอสักการะบูชาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหลวงปู่รอดวัดในโลงหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วข้าพเจ้าจะขอสักการะบูชาพระคณาจารย์เถราจารย์เกจิคณาจารย์ทั้งหลายที่ได้ดับขันไปแล้วก็ดีจะมีดวงจิตที่อยู่ก็ดีจะเข้านิพพานไปแล้วก็ดีอีกทั้งหลวงพ่อกวยชุตินทโลแห่งวัดบ้านแชหรือวัดโคสิตาราม อีกทั้งพระเสื้อเมืองพระส่งเมืองพระหลักเมืองพระหลักชัยอีกทั้งพระพุทธรูปที่ตั้งประดิษฐานณพระอารามวัดพระนารายณ์นี้ที่ศักดิ์สิทธิ์จงมาช่วยเนรมิตน้ำทิพย์น้ำมนต์ให้เป็นมงคลจักรวาลเพื่อประพรมน้ำพระพุทธมนต์นั้นไซให้เป็นกรรมสิทธิ์ให้เป็นมิ่งขวัญกำลังใจประกาศสิทธิ์นี้ให้เป็นกรรมสิทธิ์ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่อดีตชาติอเนกชาติและชาติปัจจุบันอนาคตการชาติ ให้รวมมาเป็นคารวะปัจจัยให้น้ำทิพย์น้ำมนต์นี้จงมีแต่ความศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกประการขออ้างอิงขอแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระชินสีห์พระชินราชพระศรีสักยมุนีโคดมสิ่งใดๆทั้งหลายที่เป็นปัจจตังที่เป็นจิตตังทั้งหลายให้เป็นกรรมสิทธิในกาลบัดนี้ด้วยเถิดสาธุนะโมนมัสการ ครูพระอาจารย์ข้าพเจ้าขอสักการะพระรัตนะทั้งหลายขอให้เกิดบันดาลในจิตขอให้พิสดารในใจข้าพเจ้าจะขอบูชาครูผู้เฒ่าที่ท่านได้สั่งสอนข้าพระเจ้ามาพระพุทธังเจริญสุขสาธุพระธัมมังเจริญสุขสาธุพระสังฆังเจริญสุขสาธุขอเดชเดชะเดชะครูบาอาจารย์ให้ทะลุล่วงไปข้างหน้าขอบารมีเวทมนต์พระคาถาตั้งแต่อดีตชาติที่ได้กระทำมาคือหลวงพ่อรอดเสือวัดประดู่จงมาปกเกล้าปกจิตทุกเวลาไปสาธุพระพุทธังเจริญสุขสาธุพระธัมมังเจริญสุขสาธุพระสังฆังเจริญสุขสาธุอิติปิโสภควา มือข้าพเจ้าสิบนิ้วจะขอนมัสการพระกุกุสันโธพระโคนาคมโนพระ อรหังสัมมาสัมพุทโธ พระพุทธกัสสะโทพระสักยมุนีพระศรีอริยไมตรีโยโทโสพุทธังนะมามิหังสิบนิ้วย่อประนมข้าพเจ้าจะขอบังคมเหนือเกศเกล้าเกศาเพื่อจะขอรำลึกถึงคุณพระบิดาสิบสองคุณมารดาสิบสองคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระโพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสงฆ์เจ้าสิบสี่คุณครูอาจารย์สิบคุณพระกรรมฐานแปดคุณพระคงคาสิบสองคุณพระแม่ธรณียี่สิบเอ็ดคุณไฟหก คุณลมเจ็ดคุณอากาศสิบคุณอัคระสี่สิบเอ็ดคุณอักษรสามสิบสามคุณนิสวาคุณปัสสวาคุณ <coughs> วิสวาคุณดวงแก้วทั้งสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณพระบารมีคุณศีลบารมีคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่งจึงมารวมเป็นเก้าคุณพระนวโรกุตระธรรมเดชะทั้งเก้าประการคุณพระโสดาปฏิมัติคุณพระโสดาปฏิผลคุณพระสกิทามีมัตคุณพระสกิตามีผลคุณพระอรหันตามัตคุณพระอรหันตาผลคุณพระอรหันตมัตคุณพระอรหันตผลคุณพระตะกรุดดินสมรและมนต์คนพระคาถาพระประเกียรติและเลขยันต์ทั้งภายนอกและภายในคุณพระฤาษี ตาวัวคุณพระศรีตาไฟคุณพระศรีนารอดคุณพระศรีนารายณ์คุณพระศรีอิศวรคุณพระศรีกัสสปะคุณพระศรีพุทธมงคลคุณพระศรีสิงหดาบสคุณพระศรีสมิทพุทธดาบสอรหันตาทั้งพระองค์ ทั้งร้อยแปดพระองค์อันทรงเลืองฤทธา ปกครองและดูแลพระศาสนาของพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอีกทั้งพระเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์พระธาตุมหาจุฬามณีพระอานนท์พระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระพุทธเจ้า พระภิกษุสงฆ์คุณทั้งสามโลกคุณพระกัจจายเถนะคุณตีนิสิงเหสิบสองคุณพระมหาวิหารทั้งเจ็ดแสนจักรวาลขออย่าให้มีมารเข้ามาประจนขอเดชเดชะพระกุศลข้าพเจ้าจะขอรำลึกถึงคุณพระพุทธองค์คุณพระธรรมเจ้าคุณพระ สังฆเจ้าอีกทั้งคุณพระพุทธรักษาคุณพระธรรมรักษาคุณพระสังฆรักษาพระพุทธังเตโชพระธัมมังเตโชพระสังฆังเตโชศัตรูไพพาน <coughs> จงวินาศสันติสาธุอุกาสะจะขออาราธนาหลวงพ่อศรีวัดประปรางจงมาปฏิประสาทพระพรให้เป็นกรรมสิทธิ์ด้วยเอหิตาตะอาคาชาหิกาแต่เทพอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเอ๋ยอันทรงฤทธิ์อันเหลืองเดชมีพระอิศวรพรหมเมธเป็นประธานปกครองบนสวรรค์เทพ ชั้นดาวดึงส์ท่านผู้ทรงญาณอันลึกซึ้งเป็นต้นว่าทิพโสตญาณทิพจักขุตญาณข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านมาประสาทพรด้วยพรวาจาอันศักดิ์สิทธิ์บรรดาเทพผู้มีฤทธิ์ทุกท่านทั้งพระเพชรฉลูกัมอันเลืองเดชทั้งพระกิเนศพระกินัยพระฤาษีนาเรศพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีตาไฟพระฤาษีพรหมนรอดผู้ยอดญาณสมบัติทั่วโลกธาตุมีรอบขอบจักรวาลเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ตนปกครองถึงโลหะกุมพีถึงอเวจีเป็นที่สุเทพโดยสมมติทั้งภูมิเทวดาทั้งสิบเอ็ดตนลุกขเทวดาเดินหนดำหนด้านในมิท่วนทั่วที่ประชาชนเกรงกลัวทั้งเคารพนับถือทั่วถิ่นที่ที่ข้า พระเจ้าได้พึ่งพระบารมีของท่านทั่วกลางวันกลางคืนข้าพเจ้าขอให้ท่านสำแดงอภินิหารให้มากขึ้นกับผู้ที่คิดคดต่อพระพุทธศาสนาพระธรรมศาสนาพระสงฆศาสนาอีกทั้ง <coughs> คิดคดธุรจิตทุละทุจริตคิดร้ายในวัดในวาอีกทั้งบ้านของคณะศิษยาสานุศิษย์ผู้ที่ได้รับน้ำพระพุทธมนต์อีกทั้งที่คิดร้ายใส่ลายป้ายสีไอ้พวกปากหมาปากอปีไอ้พวกปากไม่มีสีไอ้พวกปากจังไรไอ้พวกอิจฉาริษยาตาร้อนอีกทั้งพวกที่คิดการร้ายทำการทั้งศาสนาและตัวมนุษย์ก็ขอให้มันจงพังทำลายไปด้วยสักกัสสะวัชิราวุธังยมัสสะนายาวุธังอาราวกัสสะทุสาวุธังเวสุวรรณสะคทาวุธังจัตตารโรอาวุธานังเอเตสังอานุภาเวนะสัพเพยขาปรายันติอิทธิฤทธิปฏิทำลายขออัญเชิญแม่พระคงคาจงมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญแม่พระพายพระอิศวรพระพรหมจงมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคจงมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระกาฬจงมาเป็นหัวใจเบื้องหน้าและเบื้องหลังศัตรูหมู่ร้ายอย่าได้คิดไม่ดีมีชอบประกอบไปด้วยสุขสนทุจริตผิดศีลธรรมขอให้พวกมันจงได้รับกรรมภายในหนึ่งวันสองวันสามวันและเจ็ดวันอย่าให้พ้นถึงเดือนอย่าให้เคลื่อนถึงปีด้วยอำนาจ บารมีเทพเทวดาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาศาสนาทั้งหลายจงมากำจัดกำจายให้พินาศปัสสติบัสตังคุ้มข้างไปด้วยอยังกายโยปัสสโมปิติปสิทธิประสิทธิเตสวาหะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอิติสุขโตโชตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอาอุมะสิวังพรหมาอาอุนะอาสิวังพรหมาอุนะมะอุสิวังพรหมานะมะอาอาปะจะคะคะปะอาจะปะคะจะอาจะอาคะปะอิติยายานะอิติโพอะวะนิตละพระแม่เจ้าธรณีเจ้าขาพระแม่อยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วสังขาตัง โรกาวิทูพระแม่เจ้าจงมารับรู้พระทุปาเป็นสักขีพยานแห่งการวันนี้ข้าพเจ้าจะขอกระทำน้ำทิพย์น้ำมนต์ดลพระคมดีตามตำรับตำราโบราณโบราณครูบาอาจารย์ในสั่งสอนให้มีความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิมิหิทานุภาพลดคนเป็นบ้าขอให้หายลดคนเป็นไข้ก็ขอให้สูญลดคนดวงตกดวงต่ำก็ขอให้พลิกชะตากลับร้ายกลายเป็นดีอีกทั้งเรื่องการงานติดติดขัดการงานการเงินการทองทุกสิ่งทุกการทำการใดอีกทั้งคดีความที่จะแพ้ก็ขอให้กลับกลายชนะให้เป็นน้ำมนต์พลิกชะตาชีวิตดังตำรับตำราหลวงพ่อกวยชุติตโลแห่งวัดบ้านแคด้วยมนต์พระการในการบัดนี้ด้วยโอมข้าพเจ้าจะขออาราธนาชัยสิทธิ์มนต์พระการอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีฤทธิ์ขอเดชเดชะเดชานุภาพอำนาจมนต์พระการเจ้า เสด็จมาช่วยข้าพระเจ้าทำน้ำทิพย์น้ำมนต์เพื่อล้างผลาญสังหารศัตรูทั้งหลายที่มันคิดคดคิดร้ายต่อตัวกูอีกทั้งลูกศิษย์ลูกหาของกูอีกทั้งคิดคดคิดร้ายต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าอีกทั้งคิดคดคิดร้ายต่อผู้ที่ได้ประพรมหรือได้รับน้ำพุทธมนต์นี้ไปก็ขอให้มันจงชิบหายทำลายตายหงตายหาภายในสามวันเจ็ดวันแจ้งทักหักกระดูกอย่าได้มีความดิบได้ดิบได้ดีจงมีแต่อัปรีจันไรเข้าไปหาตัวที่มันคิดคดคิดร้ายต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าอีกทั้งผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า มีจิตใจต่อพระศาสนาพระศาสดาก็ดีขอให้มนต์พระการเจ้าจงทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองป้องกัน คนที่อยู่ในศีลในธรรมและคนที่ยึดหลักในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้มีอยู่เย็นเป็นสุขให้พลิกชะตาชีวิตกลับร้ายให้กลายเป็นดีอีกทั้งพวกใดที่คิดเป็นมารอปีทั้งหลายก็ขอให้มันจงชิบหายทำลายทุกสิ่งทุกประการจงด้วยบุญบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าจงปกปักรักษาข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระการเข้าไปดลใจศัตรูทั้งหลายให้มันชิบหายย่อยยับอัปราชัยให้เป็นประจักษ์แก่ตา ในสามวันและเจ็ดวันด้วยอำนาจพระการอันศักดิ์สิทธิ์ท่านที่ผู้ท่านผู้มีฤทธิ์ให้เป็นมงคลแก่น้ำทิพย์น้ำมนต์แก่ตัวข้าพเจ้าแก่ลูกศิษย์ลูกหาข้าพเจ้าแก่ผู้ที่ได้รับฟังมนต์พระการของข้าพเจ้านี้จงเป็นประสิทธิพระวันตุเตพุทธังสัตตุมรณังธัมมังสัตตุมรณังสังฆังสัตตุมรณังพุทธังสัตตุบาลัยจักธัมมังสัตตุบาลัยจักสังฆังสัตตุบาลัยจักนะโมพุทธายะพุทธังสัตตุชิบหายธัมมังสัตตุชิบหายสังฆังสัตตุชิบหายพุทธังสัตตุตายโหงธัมมังสัตตุตายโหงสังฆังสัตตุตายโหง พุทธังศัตรูทั้งมวลนะสูญหายไปกับนะโมพุทธายะธัมมังศัตรูทั้งมวลนะสูญหายไปกับนะโมพุทธายะสังฆังศัตรูทั้งมวลนะสูญหายไปกับนะโมพุทธายะนะจงโงโมจังงังพุทธละลอยทาละลายยะฆ่าพวกกูมิตายหายโกรธนบัดนี้พุทธังสูญหายสุนะพุทธังสุนะธัมมังสุนะสังฆังธัมมังสูญหายสุนะพุทธังสุนะธัมมังสุนะสังฆังสังฆังสูญหายสุนะพุทธังสุนะธัมมังสุนะสังฆังพุทธังสูญหาย ธัมมังสูญหายสังฆังสูญหายพุทธังคุณังสูญเปล่าธัมมังคุณังสูญเปล่าสังฆังคุณังสูญเปล่าพุทโธเสื่อมคลายละลายความคิดธัมโมเสื่อมคลายละลายหัวใจสังโฆเสื่อมคลายละลายดวงจิตพุทธังปะกรัง สัตตุปาปังจงวินาศสันติธัมมังปะกรังสัตตุปาปังจงวินาศสันติสังฆังปะกรังสัตตุปาปังจงวินาศสันติโอมพระพุทธพระพายพิสหายจงเอ๋ยจงมาเป็นหูเป็นตาเป็นเจตเป็นใจเป็นลมปราณข้าพเจ้านี้ข้าพเจ้าจะขอฝากพระมนต์ประการตั้งพระคาถาและมนต์ดลของข้าพเจ้าเอาไปข้ามห้วยข้ามหนองข้ามคลองบึงบาข้ามแม่น้ำกว้างละหารใหญ่ข้าพเจ้าขอจำนงจงกระจัดกระจายแตกแล้วทำลายสุนังมรณังพระเวจงวินาศสันติโอเบิกมหาเบิกโอมเลิกมหาเลิกกูจะเบิกพระธรณีสารสบาและหลักกูจะเบิกอัคระมนตรากูจะเบิกสะพานขวางหน้ากูจะเบิกคาถามหาบังนิทาประกอบด้วยวายโยย่อผู้พายบุตรปีศาจมีอำนาจมรยากูจะเบิกตาเฉลวเพชรเจ็ดชั้นแหวนลูกกาพิรอดล่างช้างร่างสบาประโจเสกด้วยปฐมังย่อมยายำทำเป็นประจูเป็นเจียเป็นดอกตะกรุดพุทธชาตาตะแยงเป็นกำแพงเพชรเจ็ดชั้นมากั้นกลางกระมวลตาโอเบิกเบิกเลิกเลิกสวะหะพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิจงเป็นกรรมสิทธิสีวลีจะมหาเถโลเทวดานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิสีวลีจะมหาเถโลยะขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมติอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถระสะเอตังคุณังสวัสดีลาพัง พระวันตุเมนะหิจังงังนะบังตังนะบังจิตตังนะโมหิจังงังโมบังตังโมบังจิตตังโมพุหิจังงังพุทบังตังพุทบังจิตตังพุทตาหิจังงังตังบังตังตังบังจิตตังตายะหิจังงังยะบังตังยะบังจิตตังยะองค์ช้างกอดงาน้ำตาหนังไหลนั่งนั่งร้องไห้เหมือนขี้มาลักน้องเหมือนช้างมาลักงาเหมือนป่ามาลักน้ำเมื่อราชสีห์ลักถ้ำพระมุหาอิติจำปองอิติจำขออิติจำหมออิติจำความอิติมานิอิติมะมะอิติมะมาผู้ใดเห็นหน้าศรัทธาสงสารนะนะเอดูนะลำพึงโมลำพันทุกคนหาตาร้องไห้ยะอยู่ไม่ได้เมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาอิติปิโสภควาผู้ใดเห็นหน้าศรัทธาสงสารนะนะเอ็นดูอิติปิโสภควาผู้ใดเห็นหน้าศรัทธาสงสารนะนะเอ็นดูอิติปิโสภควาผู้ใดเห็นหน้า ศรัทธาสงสารนะนะเอ็นดูเมตตาไมหังสะละนังมาภควาพุทธังมาเยอะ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 เพียงกระดาอรหะมวยติงทอจรันตัวพุทโธเพียงกระดาหะพุทโธติดาลีเบเลลุวินะเบิงเดงเงกามาอาการนัสสะกหรตาเลเจเนตาสัพเตการมดับ กาอารมณ์ดับเพียงกระดาอรหะมวยติงทอจรันตัวพุทโธเพียงกระดาหะราชาพุทธังติดาเลเมเรโรวินะเบิงเดงเงพุทธังปฏิทิธัมมังปฏิทิสังฆังปฏิทิสิทธิสิจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยสิทธิตถาคโตสิทธิเตโชจโยยาสิทธิยาปุนิพลังปัตมังกัมมังปฏิทิเม สทาโสถีพระวันตุเตโอมปัญจพระเปตุกัจเจวะนโมพุทธาโสมะเลโอมปัญจเปตุกัจเจวะนโมพุทธาโสมะเลโอมปัญจเปตุกัจเจวะนโมพุทธาโสมะเลดีไม่ดีดีขังไม่ขังขังศักดิ์สิทธิ์แล้วศักดิ์สิทธิ์แล้วให้เป็นกรรมสิทธิพระวันตุเต
สาธุสาธุ
อืมอืมอืม
ฮัลโหล จ้า สองลังสองลัง ค่ะค่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาสวยสุดเอาสวยสุดจัมโบ้สุด ก็คืนนี้กี่โมง
ไม่ค่อยได้เป็นสาวให้ใครหรอก
เก็บ เก็บอย่างไวเลย
ใช่ใช่ ต่อจัมโบ้จัมโบ้สองลังแล้วก็มังคุดสองลัง จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาแต่เช้าเลยมาเอาแต่เช้า ตีตีสี่มาเอาได้ยัง โอเคจ้ะ ใส่ลังให้เลยแต่มังคุดเทใส่ถุงเลย จ้ะจ้ะจ้ะ
สักกะสะวัจโน
อืม
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
เที่ยวที่แล้วไม่เห็นมีอะไรนะ เที่ยวที่แล้วไม่ได้ซื้ออะไร
อืม
อ๋อเที่ยวที่แล้วมีมีแก้วมังกร แก้วมังกรลังหนึ่งแล้วก็มังคุดสองลังมั้ง ใช่แก้วมังกรลังหนึ่งมังคุดสองลัง จ้ะ
อืม ตั้งเลย
เราจะเอาแมสออกดีๆไม่เป็นไรจะได้รอๆเอา
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเรา กล้องให้เดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้
เฮียอธิษฐานไว้เฮีย
เอา
แบตหมดแล้ว แบตหมดแล้วคิว ถ่ายวิดีโอสิเนาะ
เป็นดอกพิกุล เนาะ น้ำมันดอกพิกุลเลย
อืม มันดอกพิกุล
ใช่เป็นดอกสวย
คุมภาพได้
เป็นดอก
ลงขยับตอนนี้
เนาะ อืม เนาะ เป็นดอกเป็นดอกเลย
ลงขยับตรงนี้นะจะได้ถ่ายรูปไปกัน
เอาเอาละ เอาจับ ตั้งโลกับตูข้าพเจ้าขอฝากญาติโยมลูกหลานทั้งหลายให้เหยียบย่ำในพื้นพระธรณี ไม่ว่าจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดจงอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครอย่าได้เกิดอุบัติเหตุเพศภัยให้แคล้วคลาดปลอดภัยอิติปิโสภควา
บอล บอล
พระพุทธเจ้าจะยาตราพระโมคครายันติอิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสั่งมาพระโมคครายัน
ตั้งตั้งบอล
ติเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาไมหังสารนังมาภวาคุณังมาเยอะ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 นะอิจังงังนะบังตัง นะบังจิตตังนะโมอิจังงังโมบังตังโมบังจิตตังโมพุทธิจังงังพุทธบังตังพุทธังจิตตังพุทธาจังงังทาบังตังทาบังจิตตังทายะอิจังงังยะบังตังยะบังจิตตังยะเมตตาตัมมะเทวาผู้ใดเห็นหน้าศรัทธาสงสารนะนะเอ็นดูโอปัญจพระเทชโลกัจเจวะนะมะพะทะโสมาเลเอ้าโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวย
ร้อยแรง อ้าว
สาธุสาธุ
ฝาก
สาธุ